เจอแล้วครับปลาทู เข่งเท่าไหร่ครับปลาทูเนี่ย
45จ้ะ
45 บาท นี่เนาะ เข่งนี้สวยไหม น่าจะเอาสองเข่งนี่แหละเนาะ
สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาทำเมนูฉู่ฉี่ปลาทูทอดทานกันค่ะ นำกระทะตั้งเตา เปิดไฟกลาง พอกระทะร้อนใส่น้ำมันพืชสำหรับผัดลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อน ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ ผัดพริกแกงเผ็ดไปมาสักพักหนึ่ง จนกว่าพริกแกงจะส่งกลิ่นหอมมากๆค่ะ พอผัดพริกแกงส่งกลิ่นหอมดีแล้ว เราจะมาเริ่มปรุงกันค่ะ ใส่ผงชูรสหรือผงนัวลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดพริกแกงกับเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปให้เข้ากันค่ะ ผัดจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวจะละลายหมดนะคะ ขั้นตอนในการปรุงเครื่องปรุงเราจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ FC พอผัดพริกแกงกับเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วลองชิมดูก่อนค่ะ เพราะว่าพริกแกงอาจจะเค็มค่ะ เติมน้ำสะอาดใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วผัดไปมาอีกแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นลองตักพริกแกงชิมดูนะคะ ว่ารสชาติอร่อยหรือยัง เมนูฉู่ฉี่แบบนี้รสหวานจะต้องออกนำนิดนึงค่ะ ลองชิมดูแล้วรสชาติอร่อยแล้วนะคะ FC นำใบมะกรูดซอยโรยลงไปได้เลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดซอยเยอะๆ จะหอมอร่อยดีนะคะเพื่อนๆ ผัดใบมะกรูดกับพริกแกงสักแป๊บหนึ่ง แล้วใส่พริกแดงจินดาซอยลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ใบมะกรูดซอยกับใบโหระพา จะใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเลยนะคะ FC สำหรับบ้านแอดนิดจะใส่เยอะค่ะ ใส่ใบมะกรูดซอยเยอะๆ หอมดีค่ะ พอผัดพริกแกงเสร็จแล้วตักราดบนปลาทูทอดเลยค่ะ ปลาทูเวลาทอดให้ทอดออกค่อนข้างเหลืองค่ะ จะได้น่าทานมากขึ้นค่ะ ตักพริกแกงที่ผัดไว้ทั้งหมดราดไปบนตัวปลาแบบนี้ค่ะ ตักพริกแกงราดไปบนตัวปลาหมดแล้ว ให้นำพริกขี้หนูแดงจินดาที่ซอยไว้ จัดเรียงให้สวยงามค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เมนูฉู่ฉี่ปลาทูค่ะ พร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ลองชิมลองทานกันค่ะ ไปลองทำทานกันนะคะ FC ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ที่สำคัญ อร่อย แซ่บเด้อค่ะ